<laughs> น่าประหลาด ช่างเป็นภาพที่หายาก พระเจ้าอาชาติศัตรู ที่เคยชอบนั่งนอนเสพสุขอยู่ในห้อง กลับนั่งสมาธิ ช่างอัศจรรย์ ข้ายังห่างไกลจากสมาธิ แค่พยายามทำจิตใจให้สงบ แล้วไง ได้ความสงบไหม เจ้าจะสงบได้ยังไง ในเมื่อคนที่แย่งความสงบเจ้าไปยังมีชีวิตอยู่ ไม่แปลกหรอกที่เจ้าจะร้อนรนเจ้าหมายถึงพุทธะเหรอไม่งั้นจะเป็นใคร ครั้งนี้ข้าเนี่ยคิดแผนการมาเป็นอย่างดี เจ้าจงมอบกองทัพให้ข้า แล้วเราจะได้เห็นกัน เจ้าจะทำอะไร ครั้งนี้ไม่ใช่แค่พุทธะ แต่ทั้งสำนักของเขาจะต้องพินาศ ด้วยกองทัพของเจ้าพวกเขา เจ้าจะไม่ได้กองทัพของข้าหรอกเทวทัต ทำไมและจำไว้ว่า ไม่ว่าเจ้าหรือใคร หากคิดร้ายต่อพุทธะหรือสำนักของเขาแล้วล่ะก็ จะต้องเป็นศัตรูกับข้า ทั้งชีวิตข้าทำบาปเพราะตาบอด ท้ายที่สุดแล้ว เมื่อความผิดมาถึงขีดจำกัด ข้ารู้สึกเหมือนกำลังจะหลุดพ้น พุทธะไม่เพียงให้อภัยข้าแต่ยังชี้ทาง ให้ข้าเดินตามไป และให้ข้าให้อภัยตัวเอง ข้าจะเดินตามศาสนา ไปตลอดชีวิตของข้า เขามันจอมปลอม พุทธะเป็นผู้รู้แจ้ง เห็นจริง เรื่องศาสนาพุทธ เขาคือเพชรแท้ที่หายากประวัติศาสตร์กำลังตามบี้เรา เราจะต้องล้มหายไป ชื่อของเราจะหายไปจากประวัติศาสตร์ แต่คำสอนของพุทธะ จะส่องแสงสว่าง ในโลกนี้เสมอ ถึงจะช้า ก็ดีกว่าไม่ทำเลย ข้าอยากที่จะเป็น สาวกของพุทธ เจ้ามันคนทรยศ ในนามของมิตรภาพเจ้าหลอกข้ามาตลอดอาชาติศัตรู เป็นครั้งที่สอง ครั้งที่สองที่ข้าขอให้ช่วยและเจ้าก็ปฏิเสธ จำเอาไว้ ข้าจะไม่มีวันลืมเลย เทวทัต จำเอาไว้ว่า ไม่ว่ายังไง เจ้าก็จะทำร้ายพุทธะไม่ได้
พุทธะ
พุทธะ
คารวะพุทธะ
คารวะพุทธะ
ท่านเดินไปในอากาศอันหนาวเหน็บ
ไม่มีเครื่องให้ความอบอุ่น
ความร้อนหรือเย็นไม่มีผลกับเรา
แปลกมากนะ เราไปที่อาสมถึงรู้ว่าท่านออกมาเพื่อบิณฑบาต โปรดรับนิมนต์ไปฉันเพลกับเราด้วยเถิด
อืมขอบใจมาก
เราต่างหากควรขอบคุณท่านเชิญ จำเอาไว้ว่า ไม่ว่ายังไง เจ้าก็ไม่มีทางทำลายพุทธะได้ ยังไงเจ้าก็ต้องตายแน่สิทธัตถะ นี่คือเหยื่อของข้า
ข้าช่วยมันไว้ มันคือนกของข้า
ประกาศให้ท่านพี่เป็นยอดฝีมือเถิด ข้าฆ่านกไม่ได้หรอก
ยโสธรา ข้าให้เจ้า
เก็บดอกไม้เอาไว้เป็นตัวแทนของข้าเถอะ
ดอกบัวที่ข้า ให้เจ้ามันแตกต่างกับของสิทธัตถะตรงไหน
ดอกไม้ของเจ้าเจ้าให้คนรับใช้ไปเก็บมา แต่สิทธัตถะ เก็บมาด้วยตนเอง ขาของเขายังเปื้อนโคลนอยู่เลย
หมายความว่า เจ้าปฏิเสธข้อเสนอ ของข้างั้นใช่ไหม ท่านแม่ ลูกชายของท่าน ตั้งสำนักขึ้นเองแล้ว
พุทธะ เขาละทิ้งทุกอย่าง เขาลำบากมาก เขาบำเพ็ญเพียร จนสุดท้ายสิทธัตถะก็กลายเป็นพุทธะ ในยุคหนึ่ง จะมีพุทธะได้แค่คนเดียว
เขามันจอมปลอม พุทธะเป็นผู้รู้แจ้ง เห็นจริง เรื่องศาสนาพุทธ เราจะต้องล้มหายไป ชื่อของเราจะหายไปจากประวัติศาสตร์ แต่คำสอนของพุทธะ จะส่องแสงสว่าง ในโลกนี้เสมอ ข้า ไม่ได้โกรธ
การโกรธ ก็เหมือนเราถือไฟอยู่ในกำมือของเรา เราอยากจะปามันใส่คนอื่น แต่ทำแบบนั้น เราก็จะเจ็บเองด้วยนะ
ข้า ข้าไม่คู่ควร แม้แต่ จะขอ ให้เจ้า ยกโทษให้ข้า
ใจเย็นก่อนเทวทัต
ความ จริงแล้วตัวข้านั้น เจ็บ ปวด เหลือเกิน ข้านั้น เจ็บปวดมาก
เราจำอะไรไม่ได้แล้ว
ข้าขอถึง ซึ่งพุทธะ เป็น สร ณะ
พระธรรม และพระสงฆ์ อยู่ในใจของทุกคน การปลุกให้คนอื่นรู้ตื่นคือพุทธะ หลังตื่นแล้วเส้นทางที่เราเดิน คือพระธรรม ความตั้งใจจริงของเรา การตั้งสติของเรา การรวบรวมสมาธิ คือพระสงฆ์ สามสิ่งนี้รวมกันอยู่ในใจของเรา
ข้าขอถึง ธรรมะ เป็นสรณะ ข้าขอถึง พระสงฆ์ เป็น ส